อ่าคุณเอมาถึงก่อนผมอีกแล้วนะครับวันนี้ อ่าเราไปดูกันสิ นั่งฟังเพลงอยู่ในรถหรือเปล่า ว่าแล้ว ว่าแล้ว สวัสดีครับ คอยนานเลยนะวันนี้ ครับ พอดีฉุกเฉินนิดนึง <laughs> เดี๋ยวผมจัดที่ใหม่ก่อนตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ขยับมาให้มันมีที่รอบๆรถสี่ด้านเนาะ ครับ อ่านี่คือกระจัง Nissan Note นะครับเราติดกล้องหน้าไปในท่าแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะอยู่ในท่าแบบนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังสิ อันนี้คือด้านในนะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ลักษณะนี้ส่องไปข้างนอก ครับมีกล้องบันทึกตัวเดิมติดอยู่ อันนี้เป็นตัวกล้อง AVM นะครับที่ฝังเข้าไปเพิ่ม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เจาะช่องพอดี นี่คือขายึดด้านใน โอเค เดี๋ยวดูตอนอยู่ในรถอีกทีนึงนะครับ
ทีนี้สำหรับกล้องข้างนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ คล้ายกับของ วี แอล ติดมาให้เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้มันจะมีมาร์กมาให้เรานะครับ
ตอนนี้ หลังจากที่คาลิเบรต รอบรถนะครับก็ ออกมาเรียบร้อย ก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยถูกต้องแล้วตอนนี้ พอเปิดไฟฉุกเฉินภาพก็จะขึ้นมานะครับ เวลายกเลี้ยวกล้องก็จะหันเป็นภาพด้านข้าง นะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพด้านข้าง ถ้าใส่เกียร์ถอยหลัง ก็จะกลายเป็นภาพด้านหลังนะ นะครับ เหยียบเบรกก่อน มันจะเป็นภาพด้านหลัง นะครับ ตอนนี้โอเค เรียบร้อย ต้องนะครับนี้ก็ ปรับตั้งค่ากันตอนมืดเนาะมันก็เลยไม่ค่อย เป๊ะเท่าไหร่นะครับจริงๆต้องใช้เวลา setting รายละเอียดถ้าจะเอาเนียนกิฟเนี่ยต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการปรับเพราะว่ามันละเอียดมากมันเซ็ตช้าต้องค่อยๆ แต่ว่าสถานที่เนี่ยต้องปูธงให้เรียบกว่านี้แล้วเป็นตอนกลางวันเนาะ มันถึงจะชัวร์ แต่ก็ในระดับหนึ่งสำหรับการกะระยะตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยว เข้าเกียร์ถอยหลังให้นิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพกล้องหลังนะครับมีเส้นกะระยะ เดี๋ยวเราออกจากเกียร์ถอย ก่อนเนาะมันก็จะกลับไปที่กล้องหน้า ทีนี้เดี๋ยวขอยกเลี้ยวซ้ายครับ อ่ามันก็จะเป็นมุมข้างซ้ายเนาะ ก็จะเห็นตรงมุมเห็นล้อขยับเวลาหมุนพวงมาลัยได้เลย ตอนนี้ไฟเลี้ยวคืนละไปข้างขวาบ้างครับ อ่าข้างขวาก็จะเป็นด้านมุมขวานะครับก็จะเห็นธงชัดเจน อ่าโอเค เวลาต้องการออกก็กด ฉุกเฉินซ้ำหนึ่งที มันก็จะตัดกลับไปปกติครับ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเวลากลางวันก็ปรับรายละเอียดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนิดนึงครับอ่าใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพก็จะขึ้นมาเนาะ จะสังเกตว่าภาพจอบนนี่มันมืดกว่าเยอะเลยมองไม่ค่อยจะเห็นอะไรแต่อันเนี้ย เห็นภาพชัดมาก ครับ เราก็มองเห็นขอบรั้ว อันนี้เราอยู่ในเกียร์ถอย ข้างซ้ายว่างอยู่ครับ มีมอเตอร์ไซค์แต่เขาก็เบาละโอเค นี้เดี๋ยวเราจะเทสการต่อภาพหัวมุมกันนิดนึง ว่าต่อสวยไม่สวยยังไงเนาะ โอเคครับ ทีนี้ถ้าเรากด ตัวนี้ออกภาพเขาจะตัดไปเดี๋ยวผมจะกดเซนหนึ่งทีเพื่อให้เขาขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ พอยกเลี้ยวภาพเปลี่ยนมา เป็นด้านหน้าซ้าย ครับ นี้เยื้องขวาแล้วก็ซ้ายครับ เราเห็นมอเตอร์ไซค์แซงมา นิดหนึ่ง นี้มีรถสวนจอดอยู่เนาะ นี่คัน อ่ะหมดเวลาดีเลย์ ภาพเขาก็เลยตัดไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยกดให้ขึ้นมาใหม่ หนึ่งที โอเค ดูจากวิวถนนแล้วถือว่าโอเคนะ อ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ว่าจะเปิดดูตอนวิ่งนานเท่าไหร่ กดทีหนึ่งให้มันอยู่ดีเลย์นานเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานครับมันก็ จะอยู่ประมาณสักสามสิบวิแล้วมันก็จะหายไป นี่เราจะ กดให้มันขึ้นมาเพื่อจะดู ว่าเป็นยังไง อ่าโอเคนะครับถ้าเราตรงไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็จะเห็นร่องถนน สองเส้นก็ค่อนข้างต่อกันปกติดีนะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสถ่ายตอนกลางวัน calibrate ให้แม่นกว่านี้แล้วก็ ค่อยถ่ายครั้งแรกก็ได้ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า happy แล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวเข้ามา โอเคครับข้างนี้ เห็นขอบรั้ว โอ้ เหยียบก้อนหิน ไอ้ที่เราหนุนไว้เมื่อกี้ พอเราเลื่อนรถเข้าไปใกล้กับด้านหน้าเนี่ยครับ ดูภาพที่ Bird View เนี่ย ก็จะเห็นชัดเลยว่ารอบๆรถมีอะไรขวางไหมเนี่ยเก้าอี้อยู่ข้างหน้าใกล้แค่ไหนอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ระยะ อันนี้เราอ้างอิงกับจอใหญ่ว่าปลายกันชนอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวปลายกันชนเป็นเงาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค เห็นระยะชัดเจนว่าเหลือเยอะเหลือน้อยเนาะ อ้าวหายไปซะแล้ว ดูใหม่ มันดีเลย์ประมาณสามสิบวิแล้วมันก็จะหายไป อ่า อันนี้ก็คือวิวรอบๆรถซึ่งต่อกัน ก็โอเคครับ ค่อนข้างเรียบ นะ
จอดได้จิตมากเลย
ใช่จอดได้ชิดมาก ครับ
บอกงานนี้ชนไปแล้ว แต่ยังไม่ชน
ใช่ถ้าเราดูในจอเล็กเนี่ยเขาถึงขีดแดงแล้ว แต่ดูจอใหญ่เราเห็นตัวกันชนโดยตรงเลยว่า ว่ามันอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนครับ ข้างหลังก็จอดได้ชิดเหมือนกัน โอเค อ่าวันนี้เรียบร้อยครับ มืดอีกเหมือนเดิม แต่ก็ได้เทสเรียบร้อยแล้ว อันนี้ติดกล้องรอบคันไปแล้ว ลักษณะการติดก็จะอยู่ที่ขอบข้างแบบนี้นะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆของ วี แอล ต่างกันเล็กน้อยนะครับ กล้องหน้าเขาก็จะอยู่ในโลโก้เลย อยู่ในที่เดียวกันกับของ วี แอล ทุกอย่าง โอเค
อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ออกมาได้เห็นก่อนใคร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ